สวัสดีเจ้า วันนี้พามาทำอาหารเหมือนเดิมเจ้า ใส่หอมแดงเข้าไปก่อนนะเจ้า ลืมบอกไป <laughs> วันนี้เป็น เมนูอาหารง่ายๆเจ้าอาหารบ้านๆเจ้า เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่ามันเป็นหยัง หอมแดงลงไปแล้วนะเจ้า ทีนี้ก็ตะไคร้เจ้า ข่านะเจ้า ใบมะกรูดนะเจ้าฉีกใส่เข้าไป มะขามเปียกเจ้า รากผักป้อม โอ้เครื่องก็นักหน่อยนะเจ้า มะเขือเทศ พริกเจ้า กระเทียมทุบ ใส่เข้าไปเลย <coughs> เสียงจะมาออกแล้ว <coughs> ใส่เกลือลงไปหน่อยนะเจ้า ชูรสเจ้า รสดีเจ้า ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม โคเลโคเลเข้ากัน เดี๋ยวจะต้มเอาเครื่องให้มันหอมๆสักพักนะเจ้า สัก 2-3 นาทีเนาะ มาเลยเจ้าที่นี่ น้ำก็เข้มข้นขนาดแล้วนะเจ้า หอมเจ้า หอมน้ำต้มยำขนาดเลย นี่เจ้าวันนี้เมนู ต้มยำปลากระป๋องเจ้า เทลงไป เสียงเปิดฝานี่เหมือนอย่างกับ อย่างไรเจ้าที่ว่า40 ดีกรีก็เจ้า ต้องค่อยๆใส่เนาะกลัวปลามันจะเละ เดี๋ยวเขาจะรอให้น้ำมันพดก่อนนะเจ้า น้ำมันพดก็แปลว่า <laughs> คือน้ำมันเดือดก่อนนี่เนาะ เดือดเดือดเดือด เดี๋ยวเบียร์จะเติมน้ำปลาเข้าไปหน่อยหนึ่งนะเจ้า ทีนี้ก็มาชิมเลย โอ้มือสั่นมือสั่น ถ้าจะได้ยกให้สักแก้วหนึ่งเนาะ มือสั่นลำ มันใจจะอั้นเนาะเจ้า จ้อนมันน้อย โอเค โอเค ทีนี้ก็ปิดไฟนะเจ้า ฝนก็ตกสุดวันสุดคืน เราก็ใส่ต้นหอมผักชีกับใบเขี้ยวเลื่อยเข้าไปนะเจ้า นี่ หอมหอม นั่นเลย ทีนี้ก็จัดใส่ถ้วยนะเจ้า อันนี้บะตักเนาะ เทใส่เลย โอ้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  นี่ นี่ เป็นได น่ากินก็เจ้า เอาผักโรยข้างหน้าไปอีก นี่เจ้า ต้มยำปลากระป๋องซดน้ำฮ้อนๆในวันฝนตกนะเจ้า ไปพออีกหนึ่งเมนูนะเจ้า ยังขาดอีกหนึ่งเมนู มาเจ้า ทำน้ำยำก่อนนะเจ้า มะนาวก่อนเลย มาโซนยังละ ขอมะนาวเปรี้ยวๆสักซีกหนึ่งก่อน ชูรสหน่อยหนึ่งเจ้า รสดี น้ำปลาเจ้า เดี๋ยวนะ พริกซับนะเจ้า พริกซับหรือพริกซอยเนี่ย กระเทียมซับเจ้า ตะไคร้นะเจ้า โคเลโคเล โอ้หอมน้ำมะนาวนะเจ้า เมนูที่สอง นี่ เสียงเปิดฝามาแถมละ เมนูที่สองก็ยำปลากระป๋องเจ้า นี่ ใส่เข้าไป กินแต๊ๆวันฝนตกปลากระป๋อง ใส่เข้าไป เมนูละ2กระป๋องนะเจ้า ยำปลากระป๋องง่ายๆบ้านๆ บางคนก็ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศหรือมะเขือส้มตัวเนาะ แต่เบียร์นี่บ่ใส่เจ้า โรยหอมแดงเข้าไป ใส่ต้นหอมผักชีโตย คนเบาๆนะเจ้า เต้าอี้ก็ได้แล้วเนาะ เพราะน้ำยำในเบียร์คนเข้ากันหมดแล้วนะเจ้า มาชิมมาชิมเหรอ ใส่หอมแดงไปเหียหน่อย มา ชิมดู ส้มได้ใจ ง่ายมาก เมนูง่ายๆแต่อร่อยนะเจ้า นี่ เอาผักโรยหน้ามันไปเหีย พริกโรยเข้าไป เรียบร้อยเจ้า ยำปลากระป๋อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เตยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า